อ่าทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาเป็นสิ่งที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ เราจึงมาเขียนสั้นๆได้ว่า ประเทศไทยมีสิ่งที่สำคัญ หรือสิ่งที่ดีหลายอย่าง ประเทศไทยมีสิ่งที่สำคัญ หรือสิ่งที่ดีหลายอย่าง เห็นไหมคะ จากที่ยาวๆและเยอะมากๆ ให้เหลือเพียงแค่บรรทัดเดียวเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่สองนะคะ แบบฝึกหัดที่สองก็คล้ายๆกันนะคะ ครูจะมี text มาให้ แล้วให้นักศึกษาหา main idea จาก text นะคะ มาเขียนใหม่ให้สั้นลง เขียนใหม่ให้สั้นลง อ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พูดภาษาไทย พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาญี่ปุ่น พูดภาษาฝรั่งเศสได้ อ่านี่ซ้ำเนาะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พูดภาษาไทย พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาญี่ปุ่น และพูดภาษาฝรั่งเศสได้ โอ้ นะคะ พูดได้มากกว่าหนึ่งภาษานะคะ เราจะทำให้สั้นลงได้อย่างไร เราก็ใช้เฉพาะ keywords นะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือ air hostess นะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเป็น keyword ที่สำคัญนะคะ โอ้ พูดได้ โอ้ หลายภาษามากๆเลย เราไม่ต้องเขียนทั้งหมด เรามาสรุปเลยว่าพูดได้หลายภาษา พูดได้หลายภาษา เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งข้อ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินพูดได้หลายภาษา อ่า นี่ก็คือเป็นข้อความที่สรุปจากข้างบนนะคะ อ่า ต่อมาเราจะมาดูข้อนี้นะคะ คนอ้วนจะปวดหลังและขา คนอ้วนจะมีน้ำตาลในเลือดมาก และคนอ้วนจะนอนไม่หลับ มักนอนกรน นอนกรนก็คือนอนแล้วมีเสียงออกมาจากคอ เรียกว่านอนกรน อ่า นักศึกษาคะ keyword ที่สำคัญก็คือคำว่าคนอ้วนนะคะ คนอ้วนนะคะ เป็น keyword เรามาเขียนไว้ คนอ้วน อ้วนแล้วดีไหมคะ ปวดหลังปวดขา มีน้ำตาลมาก นอนไม่หลับ ดีไหมคะ ไม่ดีเลย เราก็มาสรุปว่า คนอ้วนมีข้อเสียหลายอย่าง เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว อ่า สั้นมากๆเลยนะ เวลาเสร็จแล้ว คนอ้วนมีข้อเสียหลายอย่างนะคะ อ่า ข้อเสียก็คือ negative นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสาม ครูต้องสอนนักเรียน ต้องเตรียมแบบฝึกหัด ต้องไปประชุม และพานักเรียนไปเที่ยว อีกทั้งต้องเขียนเอกสารด้วย ครูต้องสอนนักเรียน เตรียมแบบฝึกหัด ไปประชุม พานักเรียนไปเที่ยว อีกทั้งต้องเขียนเอกสารด้วย โอ้โหนะ คุณครูเหนื่อยมากๆเลยนะ keyword ที่สำคัญก็คือคำว่าครูนะคะ ครูนะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าสิ่งที่ต้องทำหรือหน้าที่ สิ่งที่ต้องทำหรือหน้าที่ เราก็สรุปว่า ครูทำหน้าที่หลายอย่าง ครูทำหน้าที่หลายอย่าง อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาข้อสี่นะคะ งานวันเกิดของกอบัว มีโค้ก กาแฟ น้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำสตรอเบอรี่ น้ำสับปะรด อ่า เห็นไหมคะ จะเห็นว่างานวันเกิดของกอบัวเป็น keyword ที่สำคัญนะคะ เพราะเป็นเนื้อหาหลักใน ในข้อความนี้ งานวันเกิดของกอบัว โค้ก กาแฟ น้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำสตรอเบอรี่ น้ำสับปะรด เขียนแล้วเหนื่อยมากๆเลย เราจึงรวมทั้งหมดนี้เรียกว่า เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม นะคะ เราก็เลยได้ประโยคที่สั้นว่า งานวันเกิดของกอบัวมีเครื่องดื่มหลายอย่าง งานวันเกิดของกอบัวมีเครื่องดื่มหลายอย่าง เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ต่อมาข้อห้านะคะ อาจารย์สาขาวิชาภาษาไทย มีอาจารย์วนิดา อาจารย์พรจรัส อาจารย์วัฒนาพร อาจารย์โสรยา และอาจารย์คนอื่นๆ โอ้ เขียนแล้วเหนื่อยมากๆเลย ชื่ออาจารย์เยอะมาก เราจึงสรุปว่า อาจารย์สาขาวิชาภาษาไทย มีหลายคน มีหลายคน เห็นไหมคะ เขียนสั้นๆ เรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่า เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ สุนัข สุนัขมักโดนคนไล่ เตะและถีบ บางครั้งไม่ได้กินอาหารเลยสามวัน และอยู่ข้างถนน ร่างกายสกปรกมาก บางครั้งถูกคนใจร้ายเอาน้ำร้อนมาราดนะคะ เป็นสุนัขนี่ดีไหมคะ ไม่ดีเลยนะคะ ถูกคนใจร้ายทำร้าย ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ดีเลย เราจึงเขียนว่า สุนัขถูกทำร้ายหลายอย่าง สุนัขถูกทำร้ายหลายอย่าง เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าการอ่านข้อความ แล้วสรุปออกมาเป็น main idea ของข้อความนั้น นักศึกษาพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วลองทำแบบฝึกหัดสุดท้ายของอาจารย์เลยนะคะ ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจอ่าน ตั้งใจฟังคลิปนะคะ แล้วก็ทำข้อสอบให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ